สวัสดีครับภาคินนะครับ หลังจากปีใหม่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้สคสใช่ไหมครับสคสแล้วทีเนี้ย ในสคสครับก็จะมี ดวงตาไปรษณีย์นะครับ วันนี้ภาคินจะมาสอน วิธีการลอกตาไปรษณีย์ออกจากซองจดหมายนะไปเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้อง ตัด ซองจดหมายนะครับ ที่เราได้มานะหรือว่าโปสการ์ดต่างๆนะครับ ตาม ขอบของ ดวงตาไปรษณีย์ก่อนนะเพื่อที่ว่าจะลด พื้นที่นะครับ ที่เราจะใช้นะครับนี่อันนี้เป็นซองจดหมายนะครับ ตัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ในจำนวนที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ใช้ ถ้วยใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ เอาดวงตาไปรษณีย์ใส่ไปเลยครับ ให้จมน้ำนะครับ ให้จมน้ำไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้นะครับก็คือปกติอะตอนที่เราแปะครับ เราก็จะใช้น้ำใช่ไหมครับ ใช้น้ำบ้าง บางคนก็ใช้น้ำลายบ้างอย่างเงี้ย นะครับ ก็มันก็จะทำให้กาวเนี่ยอ่อนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะใช้น้ำเหมือนกันนี่แหละในการลอกออกนะครับ โดยการแช่ไว้ก่อนนะครับ ครับ มาแช่ไปพร้อมกันครับ ใส่ไปเลย จากนั้นนะครับก็รอ สักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่นะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 นาทีแล้วนะครับเราก็จะมา ดูกันเพราะว่าเริ่มได้ที่แล้วนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะแบบ ลอก จากกันได้แล้วนะครับ ก็ เราก็จะเตรียมผ้านะครับ เอาไว้ ซับน้ำนะครับ เราก็แบ่งพื้นที่เลยครับ แล้วก็ ย้ายนะครับ ดวงสแตมป์นะครับจากน้ำนะครับแล้วก็แยกเอา ตัว กระดาษที่ว่าเป็นซองจดหมายเนี่ยออกนะครับแล้วก็ส่วนสแตมป์นะครับก็เอามาเรียง วางไว้นะครับเพื่อให้มันผึ่งน้ำ นะครับ อันนี้ยัง นะครับ อันนี้ก็ยัง ก็ขึ้นอยู่กับกระดาษด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าอันที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลนะครับยัง ไม่ลอกดีนะครับเราก็จะแช่ต่อไปก่อนนะครับ อันนี้ใกล้ ได้ที่แล้วแต่ว่าเราไม่ดึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ดวงสแตมป์จะขาดนะเราก็ไปแช่น้ำต่อก่อน พยายามอย่าให้ทับกันนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสแตมป์จะไปติดกันเองใหม่ อันนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราไปดันทุลังนะครับ อันนี้มันลอกได้มันก็ดีไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าบางอันเนี่ย มันจะเป็นกระดาษของสแตมป์เนี่ยติดด้านหลังมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะ เห็นไหมมันบางทีครับเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนกระดาษอันไหนสแตมป์อย่างเงี้ยนะครับ ก็แช่ไปก่อนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันยังไม่ติดดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ลอกได้ละ แต่ว่าบางอันเนี่ยถ้าเนื้อสแตมป์ติดกระดาษเนี่ยต้องหยุดนะครับ แล้วก็ล้างกาวที่ติดด้านหลังเนี่ยออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไปตาก โอเคครับสำหรับสแตมป์นะครับที่ออกมาเป็นม้วนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันงอแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องหาอะไรมาทับนะครับ เราต้องหาอะไรมาทับ ทับล่างทับบนนะครับ แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะแห้งนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการลอกดวงตาไปรษณียากรนะครับ แบบง่ายๆนะครับ จากเมื่อเพื่อนๆนะครับ ลอกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆรอแห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็นำไปใส่ในสมุดสะสมสแตมป์ได้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ภาคินนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมเก็บสแตมป์สะสมกันเยอะๆนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า